ธีรธรรมโมจากวัดป่านาโพสถาบันสติปัฏฐานซึ่งตอนนี้ท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลวัดนะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดป่านาโพสถาบันสติปัฏฐานนะท่านก็ให้หลักในการฝึกจิตง่ายๆก็คือในเรื่องของการรู้สึกที่กายนะคือกายอยู่ที่ไหนใจก็อยู่ที่นั่นนี่หลักง่ายๆเลยนะซึ่งเราสามารถที่จะเอานำเอาไปฝึกปฏิบัติได้ เพราะว่าใจถ้าเกิดไม่มีฐานในการฝึกเนี่ยใจก็จะปลิวไปเหมือนกับนุ่นเหมือนลมพัดไปทางไหนก็ปลิวไปทางนั้นเลยนะไปตามอารมณ์ที่ใคร่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงบอกว่าให้มีฐานในการฝึก นะเมื่อกี้หลวงพ่อท่านบอกว่าเอาง่ายๆเลยก็คือฐานกาย นะก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือฐานกายนี่แหละกายอยู่ที่ไหนใจอยู่ที่นั่นให้รู้สึกตัวอยู่เสมอทุกๆอิริยาบถนี่ก็เป็นการฝึกจิต นะให้ระลึกรู้อยู่ที่ฐานกายนะพอเรามีฐานในการปฏิบัติเนี่ยใจก็จะมีเครื่องอยู่นะแล้วก็พอมีสติก็เกิดความสุขขึ้นมาง่ายๆเลยเนาะก็คือว่ากายอยู่ที่ไหนใจก็อยู่ที่นั่นนี่คือหลักการฝึกจิตง่ายๆที่หลวงพ่อท่านแนะนำให้นำไปปฏิบัติเนาะก็คือฐานก็คือฐานกายฐานใจนี่แหละแต่ว่าฐานที่ง่ายก็คือฐานกายนี่จะง่ายพอดูกายเสร็จปั๊บเดี๋ยวมันก็จะไปเห็นในเรื่องของจิตเอง นะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อที่ท่านได้เมตตาในการที่จะแนะนำในเรื่องของวิธีการฝึกจิตให้เราได้นำไปประพฤติปฏิบัติได้ง่ายๆนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็กราบ อาราธนานิมนต์นะครับ ท่าน พระครูปลัดสุพรหมเมธสุพรหมรังสีจากเจ้าสำนักที่พักสงฆ์เทพารมณ์บ้านโนนไฮที่ท่านมาไกลเลยนะนี่ท่านมาจากอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นี่เป็นวัดในสายงานที่เข้ามาใหม่นะซึ่งท่านก็เคยจำพรรษาที่วัดป่าบางภูแล้วปีนี้ท่านก็เป็นวัดในสายงานที่เข้ามาร่วมโครงการธรรมสัญจรในครั้งนี้ก็กราบอาราธนานิมนต์
สารพัดฝึกได้ดังใจหมาย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐทั้งกายใจ มาฝึกจิตไม่ได้ก็อายลิง อายลิงเด้อ มัชฌิมะนวกะและสมณเณรทุกๆรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสุขผู้สุขคน เมื่อยบ่ เออ บ่อายลิงบ่ซั่นนะ หัวข้อนี้ดี อืมคนเฮานี่ ถ้าปราศจากการฝึกจิตฝึกใจอยู่ไสก็อยู่ยาก อืมภาษิตนี้เน้นในเรื่องของใจ มันว่าการฝึกจิตที่ข่มยาก จิตของเฮาเนี่ยดื้อบ่โยมพ่อโยมแม่ว่า ดื้อเนาะ ห้ามบ่ให้ไปมันก็ไป ห้ามบ่ให้คิดมันก็คิด อืมหาลังเทื่อคิดหลายจนผมโลนก็มีได้โยม อืม หาลังเทื่อคิดหลายนอนก็บ่หลับกินก็บ่ได้ อืมเนี่ยคิดเนี่ยคือจิตมันดื้อ เออจิตดื้อจำเป็นต้องเอามาฝึกมาหัดเพิ่นว่า แล้วที่นี่จิตที่ชอบ จิตที่ชอบไหลลงสู่ที่ต่ำเสมอ คือจิตที่เบา อืมโยมบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะขันเบามันก็ลอยสันว่า มันจะไหนสิมันหนักลงไปข้างล่างมันบ่ล่ะ เออขันจิตเบามันก็ลอยขึ้นไปล่องลอยไป เพิ่นบอกว่าจิตที่ชอบไหลลงสู่ที่ต่ำจิตของเฮาเนี่ยถ้าบ่ได้ฝึกมันก็ชอบคิดไปในทางบ่ดี อืม นั่นแหละเพิ่นจึงบอกว่ามันเบา คือยังเอาหูเบาเนี่ยโยมแม่ คันหูเบานี่ ว่าจะได้ยินแม่นบ่ ผู้นั้นว่าผู้นี้ว่า น่ะนั่งทุกข์ใจอยู่บ้านตะของเป็นอะไร เอ้ามันว่าเฮาอีหลีติหือ ศูนย์ขึ้นมาทันทีทันใด คันจิตบ่ได้ฝึกมันได้ศูนย์ทันที อืมใจหาย จังได้มาว่าเฮาแท้ อืมเฮาคือบ่ได้เป็นคือจังเขาว่า เนี่ยจิตก็เลยคิดว่าสบายใจ นี่คือมาจากใจที่เบา ส่งผลมาหาหู อืม ส่งผลมาหาหู เมื่อจิตบ่ได้ฝึกก็เลยทำให้จิตนั้นมันเบา ฟังฟังง่าย อาตมาได้ยิน โยมหลายผู้หลายคนเนาะไปหา ไปปรึกษาเรื่อง ที่บางที่ก็ถูกเขาหลอกแน่ก็มี หลอกว่ามันยังดอกยังชูมือนี่ก็เอิ้นยังแบบโทรศัพท์มา เออมาเอาเงินนั่นนะ เขาเอิ้นยังก่อน call center เออภาษาภาษาต้นสมัยเนาะ call center เนี่ยหาหลอกคนหูเบาเลยโยม หลอกคนที่จิตไม่ได้ฝึก จิตว่าหนักแน่น เออจิตเบา เขา ให้ข้อมูลมาจังสมมติว่าชั่วมือเนี่ยมันยังตัดนั่นเลย โทรมาหาผู้ใหญ่บ้าน โทรมาบอกผู้ใหญ่บ้านว่าเนี่ยนายคนนี้ รหัสประจำตัวประชาชนสิบสามหลักไล่ไปพบเบิด อยู่หมู่บ้านนี้ ไปก็เรื่องอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ศาลกำลังจะตัดสินแล้ว ขันเจ้าก็โทรมาตอนนี้เจ้า อืม อันตรายเดือดร้อนเบิดแท้ คันคนหูเบาเป็นจังไดโยมแม่ เสียเขาเนาะ ย่าน ว่ามันย่านธรรมดาสั้นพร้อม โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ็ดจังไดแน่เฮ็ดจังไดแน่เขาบอกยังเว้าหมดเลยเฮ็ดนำเขาหมด สุดท้ายก็เสียเงินเสียทอง นี่แหละเขาบอกว่าถ้าจิตยังไม่ฝึก จิตบ่ฝึก มันก็ทำให้เบาเบาก็เสียง่ายคือจังหูเบาจังที่มาแหละ และอีกอันหนึ่งก็บอกจิตที่มักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่ คำว่าน่าใคร่ในที่นี้ก็คือว่า อารมณ์ที่มันมันชอบใจ จังที่หลวงพ่อใหญ่เคนบอกว่าอารมณ์มีสองอย่าง อารมณ์หนึ่งก็คืออารมณ์ที่เราชอบใจอารมณ์ที่ อันที่สองคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ เขาบอกว่าจิตที่มันตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่ก็คือตกไปในอารมณ์ที่มัน มันบ่ดี อืมคันจิตใจเข้าไปในทางที่บ่ดีแล้วปั๊บเขาก็ทุกข์ใจมันว่า เป็นความดีงามที่จิตที่ฝึกแล้วเพราะเหตุว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้อันนี้ขอขอสุดท้ายขอหลังเนาะ เป็นการสรุปเพราะฉะนั้นเพิ่นจึงบอกว่า จิตที่เฮาฝึกแล้วทำแล้ว ก็ทำให้เรามีความสุขทั้งกายทั้งใจ แม่นนั่งก็มีความสุขแม่นนอนก็มีความสุข เอ่อยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดมีความสุขเบิดเลย เพราะฉะนั้น ญาติโยมอยากมีความสุขบ่ อยากมีเอาตอบดังๆเลยข้างในเอาข้างในก่อนอยากมีความสุขบ่ อยากมีความสุขข้างนอกนี่คือเงียบคักแต่นอกบัดเนี่ยอยากมีความสุขบ่ข้างนอก โอ้บ่แม่นธรรมดาสาธุ ขอให้มีความสุขเด้อ จิตใจดีๆก็มีความสุขแล้วนะ คราวนี้ อีกอันหนึ่ง เขาบอกว่า ท่านพระอาจารย์ท่านพระครู ท่านพระครู อุดมศิลป์เนาะเพิ่นได้บอกถึงว่าคนเฮาเกิดมาเนี่ยต้องฝึกท่านว่าบ่ฝึกบ่ได้ คันบ่ฝึกมันก็จะเป็นอย่างที่ว่านั่นแหละมันก็ไป ตามคือจัง คือจัง อีหยังก็แล้วแต่ที่มันบ่มีหลักมีเกณฑ์มันก็จะไปของมันอยู่เรื่อยๆสิ่งที่เฮาบ่ได้ฝึกตั้งแต่เกิดมาโยมแม่ว่าหยังเอา โยมแม่พูดทั้งหน้าว่าหยัง สิได้ตื่นจักหน่อยเนาะบางงานเห็นตาสีหน่อยๆ คันตาน้อยๆเฮาสังเกตเบิ่งเด็กน้อยแสดงว่าหิวนอนแม่นบ่โยมแม่ เออเพราะฉะนั้น อ้าวขอถามโยมแม่ก่อนว่าเฮาเกิดมาครั้งแรกเนี่ยสิ่งที่บ่ได้ฝึกคือหยังเอา คือ
ไห้
นะ
ฮ้องไห้
เออโอ้ยสาธุสาธุโยมแม่โอ้ยอยู่บ้านไหนล่ะ
อยู่วัดสำแหดบัวระบือค่ะ
โอ้สาธุสาธุ นี่แหละเกิดมาครั้งแรกสิ่งที่บ่ได้ฝึกเลยบ่มีไผบอก คือการฮ้องไห้ โยมคนใดเคยฮ้องไห้ยกมือ ยกมือเบิ่งเคยเคยฮ้องไห้ ผู้บ่ยกแสดงว่าบ่เคยฮ้องไห้ อ่าฮ้องไห้สุคนเนาะ อันนี้บ่ได้ฝึกยาก เกิดมาจากว่าทุกข์มาจังไดก็บ่รู้ อืม ออกมามือแรกว่าซั่นโอ้ย ฮ้องไห้ อืมพยาบาลจับขาสั้นขึ้นฟ้าก็ยังไห้อยู่คือเก่า อ่าเนี่ยเขาจึงบอกว่าการร้องไห้การเสียใจเนี่ยบ่ได้ฝึกเลย การกินก็คือกัน กินนี่ คันพวกบ่ได้ฝึกนี่ยกแม่ว่ากินแบบไหน กินไปทั่วเนาะ อืมอยากกินหยังกินหมด กินหมดตัวอย่างตัวแนว <laughs> เออมีอันใดแน่ที่เขาบ่กินยกแม่นึกออกบ่ อิหยังป่ะ ขนาดเนาะอันนี้ ขนาดน้ำเมาเมาน่ะก็ยังกินแม่นบ่
ค่ะ
เออนี่บ่ฝึกก็กินมื้อ
ขนาดกินยากปานใดก็ยัง
อืม อ่ากินยากปานใดก็ยังกินเขาอยู่ในหูแท้ๆก็ไปขุดเขาเนาะ
ค่ะ
ปูเนี่ยแม่ อย่าไปขุดออกมาดึงขามันออกมา ออกมาทำแม่ออกมาทำแม่ อืม นี่แหละ เพิ่นจึงบอกว่า ความหิวความอยากความกินเนี่ยบ่ได้ฝึกมันก็เป็นเอง แต่ว่าขันคนฝึกแล้ว เอ่อจริงๆแล้วจังจังที่ภาษิตเนาะที่เป็นเอ่อยกขึ้นมาเนี่ย ให้ฝึก จิตอย่างเดียวจิตนั่นคือกุญแจ นะท่านฝึกจิตได้แล้วปั๊บการอยู่การกินการฮ้องไห้เสียใจดีใจทุกสิ่งอย่างมันจะเป็นระเบียบอย่างดีเพิ่นว่า เอ่อเป็นไปอย่างมีระเบียบเรียบร้อย กินก็กินดี คันจิตเขาฝึกดีแล้ว นอนก็นอนดี เอ่อโยมที่บ่ได้ฝึกจิตนะเวลานอนก็นอนบ่หลับยามแลงก็นอนบ่หลับ ยามแลงให้นอนก็บ่นอนบัดยามฟังพระเทศน์มานอนดีแท้ แม่นบ่โยมแม่ เออ ถ้าได้ยินพระเทศน์แล้วโอ้ยมาเห็นว่าแต่เนาะ แห่งแต่เสียงเรียบๆดีๆเนี่ยเบ้ยซ้ำกล่อมมาเลย
ฉันบ่เป็นจั่งซั้นเลยค่ะ
เออนั่นน่ะ
ฉันบ่เป็นอีหลี
ว่าเป็นเนาะ
จ้าฉัน
นอนยามใดโยมแม่
ยามมื้อคืน
นอนยามฟังพระ
โอ้
เออโยมแม่แสดงว่าฝึกเออฝึกจิตดีแล้ว
พระเทศน์นี่พระเทศน์ฉันสิบ่เหงานอนจักเที่ยค่ะ
อ่า อ่าดีแล้ว
เป็นจั่งซั้น
นอนจากทุ่มใช่ไหมนอนจากทุ่ม
ฉัน
ห้าทุ่ม
หก
ท่านใดมานอนห้าทุ่ม
หกทุ่มฉันก็นอนลางมื้อจ้าเพราะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โอ้ อ่าอ่า อ่า
หกทุ่มสี่ทุ่ม
หกทุ่ม
ฉันสินอนจั่งซั้นจ้า
สี่ทุ่มก็นอน อ่าจริงๆแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าเฮ็ดเวียกบ่แล้ว
จ้า เมื่อนี้เนาะ ท่านพระอาจารย์หมอนี่เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นสิแนะนำให้คนอายุขนาดนี้ควรจะนอนกี่ทุ่ม ควรจะตื่นกี่ทุ่มเนาะ เออเพราะว่าขันนอนดึกนี่บ่ค่อยดีเด้ อาตมาไปอ่านเห็น อ่านเห็นข้อความหนึ่งเพิ่นบอกว่า โรคมะนี่แม่โยมแม่ มาลงมาเสง โรคมะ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 นี่มันชอบคนนอนดึก มันชอบคนเล่น อันรูปหน้าโทรศัพท์ดึกๆแม่โยมแม่ อืมมันมัก คนนอนดึกนี่คล้ายๆว่าการพักผ่อนบ่เพียงพอ ร่างกายก็บ่แข็งแรง อ่าเมื่อร่างกายไม่แข็งแรงร่างกายบ่ดีแล้วโรคพวกนี้มันมักจะโจมตี อ่าโจมตีได้ง่าย เพราะฉะนั้นบัดนี้โยมแม่นี่กินข้าวแล้วเฝ้านอนเด้อ ย่ายถึงสี่ห้าทุ่ม
ลูกว่าอยู่ค่ะหากบ่นอนเนี่ยค่ะ
อ่าเฝ้านอน อ่า โอ
เขาสิ้เบิ่งกล้องวงจรเขาก็สิเอิ้นคือลงมาอยู่แต่มันหั้นบ่นอน
โอ้ ดีแล้วอ่า
จ้า
อืม
เพราะว่าเฮ็ดเวียกบ่แล้ว
อ่า คาถานอนหลับอาตมาไปเห็นกับเวลา ถ้ารู้สึกว่านอนบ่หลับนี่ เอาสิก็ได้เอาโทรศัพท์เข้าเนี่ยเนาะเขามีโทรศัพท์ เอามาเปิดธรรมะโลด เปิดธรรมะฟัง หลับดีโพดดีเป็นตาได้อาตมาก็เคยนะฮะเนี่ย เอออันนี้สูตรนี่เคยเห็นอยู่ เออเอามาเปิดฟังห้างได้แบบเปิดฟังพระสวดมนต์ อืมเพิ่นก็จะ สวดของเพิ่นไปเรื่อยๆจักว่าหลับเติงบัดนี้ ตื่นขึ้นมาตีสี่ทำวัดจักกับโทรศัพท์อยู่หม่องใดจักอันใดอยู่หม่องใด เออคือเอาเปิดแล้วก็วางไว้ใกล้ๆสินะวางไว้พอได้ยินเสียง อืมก็เป็นเป็นยานอนหลับดีขึ้นกันจิตใจก็เป็นสมาธิดีได้มันฟังแต่เสียง อ่า อ้าวอันนี้กุญแจอยู่ที่การฝึกจิต อ่าอีกอันหนึ่งที่เฮาก็ได้ฝึกความกลัวตายความกลัวของทุกคน ความอยาก ความย้านนี่บ่ได้ฝึกเนาะโยมแม่เนาะ จักว่าเกิดมาจังใดผู้ความความย้านนี่ก็ได้พอปานกันครับ เอ่อ คือมันเป็นเหมือนเป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเอง แต่ว่าขันเฮาได้ฝึกจิตแล้ว ความย้านตัวนั้นเนี่ย อาตมาว่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่ว่ากลัวแบบมีสติ อืมกลัวแบบมีสติ สังเกตเบิ่ง คนที่ที่อยู่โรงพยาบาลนะโยมแม่เนาะ คนที่เคยฝึกจิตกับคนที่บ่เคยเนี่ย สีหน้าสิต่างกัน มื้ออื่นสิเข้าห้องผ่าตัดเด้อว่าซั่น เตียงนี้ก็ผ่าตัดเตียงนี้ก็ผ่าตัด แต่ว่าเตียงเตียงบ่มีสติเตียงที่บ่ได้ฝึกจิตเลยนี่เป็นทรงสีหน้าลาลา อืมย้าน โอ้ยสิเกิดหยังบ่น้อสิเป็นหยังบ่น้อ แต่ว่าผู้ผู้ที่มันฝึกจิตแล้วเนี่ย เออคนเฮาก็เป็นของธรรมดาเกิดแก่เจ็บตาย อืม ถึงข้าวตายก็บ่เป็นหยังดอกตายก็บ่เป็นหยัง จังซี่นะคือคือทำใจได้ หน้าตาเพิ่นก็สดชื่นเพิ่นบ่กังวล อ่า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเฮาจึง แนะนำว่า สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยบ่ว่าจะเป็นการกินการอันย่านความตรงความตายทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดได้ด้วยการฝึกจิตคือกุญแจดอกนี้เอง กุญแจดอกสำคัญ มาที่นี่ อันหนึ่งความหิว ความหิว ความหิวทุกคนก็มีเนาะเจ้าแม่เนาะ หิวนอนนี่หิวนอนนี่เอิ้นว่าหิวบ่ บ่แม่นเนาะเออ หิวความหิวเนี่ย เอายังไงตั้งแม่ตะคองกันยังขาแม่นบ่ล่ะเออจังกองกันหน่อยขาแม่นี่ นี่คือความหิวมันเกิดขึ้นมา แต่ว่าความหิวของทุกคนมี รุนแรงก็จริง แต่ สะกดได้ด้วยการฝึกจิต การฝึกจิตดีแล้วหิวเท่าไหร่ก็อดทนได้ นี่แหละคือกุญแจดอกสำคัญ เอาล่ะทีนี้ก็ คงจะ มีเวลาจำกัดเนาะเพราะว่าอาตมาก็อยู่ไกลแน่กับผู้ล่ะอยู่อำเภอบ้านไม้ชัยพจน์เดี๋ยวครั้งที่เจ็ดโยมอย่าลืมไปไปเด้อ บ้านไม้ชัยพจน์วัดเทพารมณ์นะเป็นวัดสุดท้าย ขอเรียนเชิญญาติโยมสุภูสุขคนได้ไป
อยู่ทางเหนือนี่ค่ะ
พู นอยู่ทางพุ่นล่ะโยมแม่
เลยนาโพไปอีก เลยนาโพไปอีกค่ะ เลยนาโพ
ไกลเติบ เออมื้อนี้ก็มารถตู้หนึ่งนะมารถตู้หนึ่ง
นาเชือกนาโพแล้วก็บ้านใหม่
เอ่อออกไปทางพุทธไทยสงฆ์อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อใหญ่เคนนะจ๊ะ รถบ้านหลวงพ่อใหญ่เคนแล้วก็จะไปพุทธไทยสงฆ์แล้วก็ไปบ้านไม้ชัยพจน์ ถนนก็ ถึงพอดีถึงหน้าวัดพอดี อ่าถนนถนนไอ้ถนนลูกลัง ไปบ่กับถนนลูกลัง บ่ไป เออไปเด้อไปเบิ่งแน่เพราะเป็นบ้านชายแดน อ่าบ้านชายแดน เอาวันนี้ก่อนที่จะจบก็ ขอ อ่า ฝากคาถาฝึกจิตไว้สักสองบทให้โยมมานำเด้อ อืมจะได้ฝึกจิตไปพร้อมกัน การฝึกจิต ได้ไป อ่านเห็นพระองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาล เพิ่นชอบนั่งเว้ากับเจ้าของ เขาเรียกว่าปรึกษากับราชกายปรึกษากายของตัวเอง คันไปปรึกษาคนอื่นถ้าลังเทียเขาหาว่าเฮาอ่อนแอเนาะโยมแม่เนาะ คันเอาเรื่องของเจ้าของบ่สำบายใจไปบอกกับคนอื่นน่ะเขาก็จะว่าเฮาอ่อนแอ คันสิไปเอาเรื่องเจ้าของไปบอกกับเพิ่นดูๆหลายเพิ่นก็สิหาว่าเฮาจังซั่นจังซี่แม่นบ่ล่ะเฮาก็เลยเว้ากับตัวเจ้าของบัดนะ อืมเว้ากับตัวเจ้าของโยมแม่ก็เว้ากับตัวเจ้าของเด้อเอาบัดนี้ตั้งใจดีๆว่าตาม นี่แน่ อืมคำว่านี่เนี่ยคือบัดที่นี่บอกชื่อเจ้าของเด้อนี่แน่ข้าพเจ้าชื่อ จิตเอ้ยจิต เจ้าสิคิดเฮ็ดหยัง เจ้าคิดแล้ว เจ้าสิได้หยัง อันนี้สำหรับคนคิดหลายได้อโยมแม่เด้อ ขาเอ้ยขา เจ้าสิปวดเฮ็ดหยัง อยู่น้ำข่อยไปโดนๆเนี่ยเปียง เออบอกมันถ้ามันปวดก็บอกมันได้โยมแม่เด้อ แขวเอ้ยแขว เจ้าสิปวดเฮ็ดหยัง คันปวดแล้ว เจ้าสิอยู่น้ำข่อยหรือบ่อยู่ เอาอยู่หรือบ่อยู่โยมแม่ เออมันอยู่ก็เนาะหายาใช้ไป อืมคันบ่อยู่นี่บ่ได้เด้โยมแม่บ่กล้ายิ้มเด้ มีมือเออมือมือคืนนี่เนาะอาตมาจะเล่าให้ฟังเรื่องแขวเนี่ย ประจักษ์ว่าเป็นจังได จริงๆจริงๆแขวนี่ เมื่อก่อนนี่มันมันมันเหมือนจะออกนะแม่แต่ว่าก็ไปได้ยายาสีฟันชนิดหนึ่ง กะมามาใส่อยู่เท่าซุมือนี่แขวที่ว่ามันมันโยกอ่ะมันแน่นขึ้น มือดีขึ้นดีโยมแม่เอ้ยมือขึ้นนี่ล่ะบ่ไกลหรอก จังได้ คือสิออก ก็เลยนั่งคิดในใจทั้งทั้งจิตปวดแน่บ่ปวดแน่นะโยมแม่ก็เลยว่าโอ้คนเฮาเนี่ย ขันย่ำเจ็บย่ำเป็นมาแล้วเนี่ยมันบ่อยากได้หยังสักอย่างเด้บัดใด เออ ว่าก็จะของเนี่ย บ่อยากได้หยังจักอย่าง อันนี้แค่ว่าปวดแขวเล่มเดียวเฮากับปันนี้แล้ว ส่วนมันเป็นหลายก็นี่นี่เอ๊ะเฮาสิเฮ็ดใจอยู่ได้บ่ เออคือบอกกับเจ้าของบางหันนั่งสนทนาธรรมกับหลวงปู่ ถามหลวงปู่หลวงปู่ครับ อันพระพุทธเจ้าเฮาก่อนที่ตรัสรู้ปฏิบัติ บำเพ็ญเพียรอยู่หกปีนั่น พระพุทธเจ้าเฮาป่วยบ่ ถามหลวงปู่นะ คือสงสัยในใจว่าเอ๊ะ พระพุทธเจ้าสมัยหกปีที่บำเพ็ญเพียรเนี่ยขันป่วยสิไปรักษาไสสินะ สิบ่ทุกข์ยากดิ เออ แค่เฮาเป็นแค่นิดเดียวซ้ำนี่จะได้สิมาใจน้อยแท้ เอาบัดนี้ ก็อันนี้ก็คือเป็นคาถาที่ปลอบใจตัวเองญาติโยมขันเป็นย่างมากก็ให้เว้ากับตัวเจ้าของเว้าให้เมื่อเสร็จเรียบร้อยจังไปบอกกับคนอื่นเด้อโยมแม่เด้อ เออเอาละเอาวันนี้ก็คงมาเห็นพอสมควรแก่กาลเวลาละเพราะว่าเดี๋ยวหลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นก็จะได้ สนทนาเสวนาธรรมต่อไปเอาละท้ายที่สุดก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมสุขุสุขคน เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลเจริญผลผลในลาภยศสุขสรรเสริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระครูปลัดสุพรหมเมธสุพรหมรังสี เจ้าสำนักที่พักสงฆ์เทพารมณ์บ้านดงไฮ อยู่ตำบลอู่สวนแตงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์ที่ท่านได้เสวนาธรรมให้เราได้เข้าใจในเรื่องของความสำคัญของการฝึกจิตนะฝึกจิตเนี่ยเนี่ยท่านก็แนะนำให้เราต้องฝึกตนเตือนตนอยู่เสมอ นะเพราะไม่มีใครที่จะตามมาฝึกเราได้ตลอด นะพระเจ้าพระองค์ก็เน้นในเรื่องของอัตตาหิอัตโนนาโถ นะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน นะแล้วก็พยายามฝึกให้ได้ นะเพราะว่าถ้าเกิดไม่ฝึกเนี่ยอย่างที่ท่านบอกแล้วว่าถ้าหูเบาอย่างเงี้ยไม่ได้ฝึกนะไม่ได้ฝึกจิตใจเบาก็มักจะตกไปตามอารมณ์ที่ใคร่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความจำเป็นที่เราจะต้องมาฝึกจิตฝึกใจของเราอยู่เสมอนะหาวิธีฝึกจิตที่ฝึกแล้วเนี่ย นะที่ทำให้ใจของเราเนี่ยสามารถที่จะ มีสติมีปัญญาได้เพิ่มมากขึ้น นะไม่ไปอยู่ในอารมณ์ของ อารมณ์ที่ใคร่ต่างๆพวกกามารมณ์เนาะอันนี้คือในเรื่องของถ้าจิตไหลไปตามกามารมณ์เนี่ยก็จะนะทำให้เกิดความทุกข์ได้ได้ง่ายเพราะนั้นเนี่ยท่านจึงแนะนำให้มีอารมณ์กรรมฐาน มีอารมณ์กรรมฐานในการฝึกจิตให้มีเครื่องอยู่ อารมณ์กรรมฐานที่ครูบาอาจารย์หลายๆรูปท่านแนะนำก็ก็สังเกตว่าท่านอาจบางรูปอาจจะบอกว่าให้อยู่กับกาย บางรูปก็บอกว่าอาจจะเอาในเรื่องของความรู้สึกปวดเอาเวทนาก็ได้มาเป็นเครื่องฝึกจิต บางรูปก็บอกว่าเอาความนึกความคิดนี่แหละนะมาเป็นตัวฝึกจิตนะให้จิตเป็นเครื่องระลึกรู้นะอันนี้ก็คือว่าแล้วแต่แล้วแต่อุบายในการที่เราจะนำมาฝึกว่าเราฝึกไหนแล้วเนี่ยจิตใจของเรามีสติมีปัญญาได้ดีเราก็เอากรรมฐานนั้นนี่เราจะต้องรู้ได้ด้วยตัวเองก็คือต้องฝึกตนเตือนตนกระทำตนอยู่เสมอ นะจึงจะสามารถที่จะฝึกจิตฝึกใจของเราได้เพราะถ้าไม่ได้ฝึกนะจิตก็จะชอบไหลไปอยู่กับอารมณ์ที่ใคร่ นะไปอยู่กับอารมณ์ที่เป็นนำความทุกข์มาให้เพราะนั้นเนี่ยจึงมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน นะให้ฝึกอยู่เสมอแล้วก็พยายามที่จะเตือนตนเองอยู่เรื่อยๆนะนี่คือท่านแนะนำมาอย่างนั้นเนาะก็ให้เราได้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติต่อไปนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาของท่านพระครูปลัดสุพรหมเมธสุพรหมรังสีที่ท่านได้ร่วมเสวนาธรรมในครั้งนี้ ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้กับอาราธนานิมนต์นะครับพระ อาจารย์มหาด็อกเตอร์คุณาวุฒิเขมเขโมเจ้าวาดวัดสิริบุญญารามในการที่จะเสวนาธรรมในลำดับต่อไปครับกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ